ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวก 0.47% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.16% แล้วก็ NASDAQ นั้นปรับตัวปิดบวก 0.07%ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดที่ต่ำกว่าคาดการณ์ซึ่งทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มค้าปลีกหลังจากบริษัท Target ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกรายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยผลประกอบการที่สูงเกินคาดนะครับ กระทรวงแรงงานของสหรัฐเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่าตัวเลข PPI นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตนั้นปรับตัวขึ้น 1.3% ในเดือนตุลาคมเมื่อเทียบแบบรายปีต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 1.9% จากระดับ 2.2% ในเดือนกันยายน และถ้าหากว่าเทียบเป็นรายเดือนนะครับดัชนี PPI นั้นปรับตัวลดลง 0.5% ในเดือนตุลาคมเลยซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2563 แล้วก็สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คิดเอาไว้นะครับว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% ครับ หลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขดังกล่าวไปแล้วนะครับตลาดก็เกิดแรงเชียร์ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปทางด้านของคุณเจ แฮตฟิลด์นะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท Capital Advisors ได้กล่าวว่าดัชนี CPI แล้วก็ PPI ที่ต่ำกว่าคาดเนี่ยรวมทั้งยอดค้าปลีกที่ปรับตัวลงเป็นครั้งแรกในรอบ 7 เดือนเป็นปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนอกจากนี้ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการยืนยันนะว่าเฟดใกล้จะบรรลุเป้าหมายที่จะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือที่เรียกว่า soft landing นั่นเองครับ ต่อมามาดูกันที่ราคาพลังงานกันบ้างนะครับนักลงทุนครับไหลลงอย่างต่อเนื่องเลยอะไรก็ทำให้เขาขึ้นไม่ได้ สัญญาน้ำมันดิบนะครับปิดลบ 1.6 เหรียญนะฮะกังวลสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐพุ่งครับ สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนั้นนะครับรายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มขึ้น 3.6 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 1.8 ล้านบาร์เรลและการผลิตน้ำมันดิบของสหรัฐในเดือนตุลาคมนั้นก็พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 13.2 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยทีเดียวครับข้อมูลดังกล่าวก็ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลนะฮะเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันที่ชะลอตัวลงและก็ได้บดบังปัจจัยบวกจากการที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกคาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกนั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือข่าวที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวลดลงครับส่วนราคาทองคำนะครับปิดลบไปในคืนที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับ 2.2 เหรียญบอนด์ยิลด์พุ่งดอลลาร์แข็งทุบตลาดครับหลักๆคือราคาทองคำนี่สรุปได้เลยครับนักลงทุนว่าเป็นลักษณะของแรงเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคบางคนถามว่ามันมีข่าวนอกตารางอะไรหรือเปล่าคุณที่ผมยังไม่ทราบมีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะมีรายงานเข้ามาแล้วนะครับว่าสภาสหรัฐเนี่ยสภาร่างก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับเขามีมติผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อเลี่ยงชัตดาวน์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะส่งต่อให้ยังวุฒิสภาสหรัฐหรือว่าสภาสูงและก็ส่งต่อไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อทำการเซ็นอนุมัติจากร่างกฎหมายให้กลายไปเป็นกฎหมายครับทุกท่านและก็จะมีผลบังคับใช้ตัวนี้หรือเปล่าคุณครับที่มันทำให้ทองคำลงต้องเรียกว่ามีส่วนเหมือนกันนะครับแต่จะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับนักลงทุนครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับทุกท่านขอบคุณครับ